มันเห็นคุณหรือเปล่าผมไม่รู้เอาแล้วเขาลั่นแล้วอ่ะ
ก็แตกหนึ่ง
น่าจะให้มัน
ไม่มันกระโดดมาพอดี เจ็บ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 
เอาแม่งเลยอ่ะ
แล้วคนนั้นขึ้นไปกด
ไม่ผมนาน
เขานอกไปหนึ่งใส่
โอเคใช่อยู่ตรงประตู
อยู่ใต้
นอกสองนอกสอง
ตรงไอ้ตัวหนึ่ง
ตัวนึงไง เอาเข้าไปผมเข้าไป
อยู่ชั้นสองปะอยู่ชั้นสอง
มีคนมามีคนมาอีกทีหนึ่ง
ไอ้คนไม่
เอ้ยใครมาอีกอะ
จะนอกไปหนึ่ง ก็แตกสองตัวเลยเกือบตายหมด
คนนั้นไปคนนั้นไปผมจะยิงหลังมันให้
เออ
Taking fire. This will bind them.
เฮ้ยชั้นหนึ่งหมดเลยชั้นหนึ่งหมดเลย
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ผมปั๊มปั๊ม ที่ใหม่มาคุณ
นี่ตัวหนึ่งอะ
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อีกที่มาอีกที่มาจากโลตัส
อ้าวยิงไม่ทัน ได้น็อกไปหนึ่งอีกตัวหนึ่งเหลือหนึ่งแต่ว่าไม่ทัน อ่าผมรู้ตีใคร ตีเพื่อนผมนี่เอง อ่าคนนั้นต้อง
จำลาบิน
ได้อยู่นะ ถ้าเขาไปยิง
เอ้ยผมว่าได้ปะ
ชุบได้ชุบได้แต่ข้างหลังนี่นะ คนนั้นช่วยมีคนหนึ่งไปก่อนก็ได้เหมือนมันจะอยู่ตรงผมตัวหนึ่ง เราคานขึ้นไปเถอะ
ขอปั๊มกันขออนุญาตเลย เราไปเก็บ energy ต่อ
ผมรู้แล้วตีใคร <laughs> แต่โดน
โอ้ยเมื่อกี้โดดมา ผมโดนลูดคนเดียวเลย
ฝากอันนี้เพื่อนหน่อยนะ
ครับ
เราจะจำไปเลยปะ
ใช่ขอไปชมก่อน
เรามีสี่แต้ม
ตีตีพิเศษตีพิเศษ
เนี่ย
เราจำไปเลยก็ได้นะ
พิเศษยิงผม
จำแล้วก็บินเข้าวงไปเลยดีกว่าอ๋อ เฮ้ยใครแอดแอดแดดมาหน้าผม น็อกน็อกน็อก มีเพื่อนมา
Recharging. Reloading.
ตามให้หน่อยจะเอาเกาะ
แต่ก็อยาก
เลือดหนึ่งสวย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ซ้ำละซ้ำละคนที่หนึ่งเข้าเลยอีกตัวหนึ่ง มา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 กันมากันมากันข้าง
ผมเข้าผมเข้า
ไม่ไม่
หลังยิงฟรี
ผมปั๊มปั๊มปั๊ม
ผมล็อกให้ผมล็อกให้วิ่งมาเลย
อ่าผมขอปั๊มขอปั๊มก่อน
มองไปฝั่งละ
ฝากขวานะฝากดูขวานะ
ห้องอยู่แล้ว
เขาเลยจะน็อกเลยหนึ่งตรงนี้
อ่าได้เดี๋ยวผมยิงให้
เออบนสะพานเหรอ
ตรงนี้ความนี้ความนี้
จากเราอ่ะ
โอ้มันเจาะเข้าไปพอดีช่างมาเถอะ
มาคุณอ่าเข้าฝั่งนี้ก็ได้คุณเข้าฝั่งนี้ก็ได้คุณคุณไม่รู้
แต่จะมีคนออกไปนะฝั่งนั้นอะตรงเนี้ย
แต่ข้างหน้ามีคนดักอยู่แล้วไงเราวิ่งมาเสี่ยงฝั่งนี้ไหม
แต่ผมยาน้อยอะ
ได้ครับเมียดปะใน
ได้อยู่
Energy อ่ะ
อัพแล้ว
ผม
เหลือเม็ดอันหนึ่งกับไซเล้งอันหนึ่ง
ผมมีเมทห้าเดี๋ยวแบ่งให้
โอเคงั้นรอละมา
เก็บจากศพไปด้าน
มีคน
ไม่ควรจะตรงไปฟัง
น็อกน็อกน็อก หมดแล้ว
เออตาย แอะ เลือดหนึ่งพอดีเมื่อกี้
เมทห้าแบ่งได้ เห็นแล้วบนตึกอ่ะได้ยินเสียงแล้ว มีคน มีคนหน้าผม ผมอาจจะยิงน็อกได้แล้วนะคุณเห็น mark แดงผมปะ เฮ้ยเพื่อนโดนก่อน
โอ้ยเชี่ยเคเบิลเต็มหัวเลย
มันดันไปละ
กำลังทันไป
เพื่อนมันเจาะไม้ตัวนึง
แอด
น็อกสองเลย ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ต้องต้องรีบลงไปยิงมันอ่ะอ่า
ลงมาข้างล่าง
ไม่ finish ไม่ได้ปะ เอ้า finish ไม่ติด
เก็บเก็บศพผมเลย
มันกด E ไม่ได้เหรอในระหว่างที่มัน warp อะ
ได้เนี่ย
ผมกดแล้วไม่ติด
ไม่ต้องลงไปเออ
ไม่เป็นไรแล้ว
เคเบิลจะลั่นหัวปะเนี่ยอ๋อมุมขวาปิดอยู่
นี่แหละ
ผมขโมย energy คุณมานะ อย่าเอาให้
ไม่เป็นไร
เสียงอะไรดังฟึบเมื่อกี้
ไม่เป็นไรผมผมเกิดมาผมก็ได้มาอีกสองกอง
ข้างล่าง ข้างล่างล่างดาบขึ้นมาบนสะพาน นี่อยู่ข้างบนสะพาน เรายิงหลังเขาได้นี่หว่า
โดนระเบิดเนาะ <laughs> ว่าแล้วปาระเบิดไป
ไม่ได้รถเมล์รถเมล์ ไปไปไป
ว่าแล้วผมปาระเบิดไปแล้วแม่งเดินมาพอดีจังหวะนั้น
ในตึกนู้นเคเบิล
นี่ข้างหน้านี่ไง
ตัวหนึ่ง ไอ้เหี้ยมัน warp ทันแต่ยิงไปแล้วนะดังปึ๊กเลยอะเสียงดังปึ๊กอะเหี้ยแต่ไม่ไม่น็อกอะ warp ทันพอดี ลองขวานะคุณ ถ้าให้ตึกมันกระโดดมาฆ่าเราได้นะ
Targeting that spot.
ผมดูขวาให้พวกคุณเล่นไปเลย
And a nearby ring. We strategized effectively.
ระเบิด
น็อก
Easily broken.
หลังนี้น็อก
Target spotted. Far. Caught with no
ไอ้ขี้กูไม่ได้จะ drop เออ drop แล้วได้
Going there.
เฮ้ย
เฮ้ย
ตรงนี้มี
เราไม่มี
เอเบอร์ขวามือ
เฮ้ยโอ้โห
ชุบเลยชุบเลย
ว่า
เออ
ตัวนี้นี่สะพาน
ไม่น่าจะดอก
ยัดจะยัดวิ่งมาละ
ไม่เลย
มาที่ผมได้ทุกคน มาที่ผมได้
อ่ะ
มีคนดันผม
มีมีคนอยู่อย่างนี้
Taking fire.
ผมก็ตีแผ่นนี้
ข้างล่างบ้านมีตัวหนึ่ง
ตัวเดียวนะ มันโดนมันโดนเปิดอยู่มันวับไปละโอเค
อยู่ตรงนี้นอกวงนะ
ให้ข้างบน
อ่า
เราเล่นขอบนี้ได้โอ้โห
โอ้ย
อ๋อโดนใครเงี้ยเหี้ยสองทางเงี้ย
นายเข้ามาได้ในบ้านนี้
ยัดเราไปเนี่ย เฮ้ยหลังเข้า
น็อกน็อก
โดนโดน
ประตูประตูประตูไปลง
น็อกสองน็อกสอง ไอ้เหี้ยโดนตีตาย
โอ้ไม่ทัน เพราะว่ามัน ดักแล้วบ่
เฮ้ยหน้าผม
ก็น่าจะดักแหละ
อ๋อ ใช้ดาบเลยดีกว่า
ออกฟ้าแล้วนะ
ผมปั๊ม แต่ว่าเขาไปเก็บอีโวมาแล้ว ผมปั๊ม ปั๊มฟูฮิว
วางใกล้ด้วยสิแย่ละ
เออไม่เป็นไร หาตัวไม่เจอเอาโยมบน
อืม
มาแบบน็อกหนึ่ง
I shattered an enemy's shield.
ตัวไหนเนาะ
ตัวนี้
ซ้ายซ้าย
ไปเลย ผมสมองไว้ให้
ระเบิดหกหกเจ็ดตัวหนึ่ง
ชุบยังวะ ข้างหน้าน่ะ
เอาแตก
ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้ยยังไม่โดน
เอาแตกเอาแตก น็อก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 
ผมปั๊ม
เฮ้ยมันน็อกกูโดนคนอื่นยิง
เฮ้ย
ปั๊มปั๊ม
หาย
หลังเข้าหลังเข้า
ผมทำได้ตัวหนึ่ง
ไวได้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 
มันวาร์ปกลับอ่ะ
เราวับด้วย
ระวังนะ
ไม่ทัน
โอ้ผมวัดไม่ได้แม่งเอ้ย
ผมได้เก็บเลย
ผมว่าอยู่หลังหลังเข้า
อะไรเลย ใช่ไหม
Bearing damages.
รู้สึกว่า
ก็ว่า
มีเสียงปืนมาเพิ่ม
ก็ว่าผมยิงตัวหน้า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
Never mind.
มีคนบินมาของจริง
Target spotted. Far off. Target landed near me. Bold move. And fatal.
skill
I'm under fire.
ไป
Enemy shield cracked.
ขึ้นไปแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ายิงผมอยู่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งผมได้หนึ่ง
เฮ้ย ตัวสองตัวก็แตกตัวหนึ่งมาอยู่ด้วยกันนะ
I'm under fire.
ไหน
Bound by my hand.
น็อกสองน็อกสอง
ข้างหน้าเลยหนึ่ง
แอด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 ตัวท้าย
เหลือหนึ่งตัว
Target close.
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
Chimney. Give me a sec.
ทันทันทัน
ไม่เล่น
หนึ่งหนึ่งหนึ่งนับหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
Target spotted. Far.
เฮ้ยหลังไอ้ยิงนี้
ก็แตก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 
ตรงไหนอ่ะ
ข้างในข้างใน
ก็แตกก็แตกตรงนี้ตีหนึ่งสองตีอ่ะสองสามตีอ่ะตรงนั้นอ่ะ
Enemy there.
ผมได้จะหมดวะแป๊บนึงนะ
โอ้ยแม่งข้างหลังแม่งรีบเข้าอย่างวะมันก็เข้าไป ยัดตี้ในดิไม่ยัดอะไรกูล่ะ
We're close to the ring. We have one minute. Our squad mate fell. Avenge them.
โอ้ยสี่สีแดง
โอ้โห
The champion.
เอาคุณนันค้าอย่างเดียวก็ได้
เหี้ยยิงไม่โดน
These bonds aren't easily broken.
โอ้มันตามผมว่ะ
ตีสีแดงคุณ
อ๋อ
คาบได้
One, I've secured the banner.
มาส่วนเลย
เอาเลยเฮีย
เอ้านี่เราผมคาบไปแล้วด้วย
เอาข้างหน้าคุณอีกตีหนึ่ง
อะเดอะเด
They will be bound.
เราผมคาบเอ้ยผมชุบเลยปะ
<laughs> รอมาอีกตีละ
ก็ว่ามาอย่างนั้นแหละคุณเพราะว่าคุณไม่มีที่ค้าไว้เนี่ย
แล้วก็วิ่งออกฝั่ง นี้
Meet me here. Ten seconds to reach the ring.
อะไรเอาไว้เล่ากันของผมยังเยอะอะ
ไม่ใช่ออกฝั่งนี้
สองสามตีได้อะ
ทันปะวะผมออกทันอยู่แต่คุณไม่น่าทันว่ะมีเดดบล็อก
ผมเข้า
สรุปไปที่นั้นตายไหม
Death box here. I can make
ที่
ตี้ตี้นั้นน่ะตาย
use.
แอดอะ
ตายแต่ไม่รู้ว่าตายเพราะเรา หรือเปล่า
The ring is coming. Reposition now.
ไม่ตายเพราะเราอะดูทรง
โอ้โหมีกล่องให้เก็บแต่ว่าไม่ได้จะเก็บทัน
วิ่งวิ่งมาใช่แล้วแบตของผมแล้วแบตสอง
Shield battery here. Looting. Syringe here.
เอาเมทไปหนึ่ง
Medkit here.
โอ้โห infinity
ข้างหน้า
Enemy far. Don't disregard that.
มีมีเดดบล็อก เอ๊ะมีคนเจาะเข้ามา
They will be bound. Target acquired. There.
น็อกน็อก
A tear to give us an edge. Taking fire. Enemy shield cracked.
น็อกน็อกเหลือหน่อยนึง
อย่าวงกันบ้างอะ
เดี๋ยวก่อนยิงคุณ
ไอ้ตีน่ะเออ
หมดตีหนึ่ง
เอ้ยตาย
เอาเดี๋ยวต้อง ulti ปะ เอ้ยผมยิงมัน damage ไม่เข้าคืออะไรวะหกห้า ulti ได้นะคุณ
น่าจะมีหลายตัวอยู่นะ
ไป ผมไปอยู่ใต้บ้านมัน ดาบตามมาครับแล้วก็เฮ้ยโอ้โห มีคนข้างล่าง
นี่เหรอ
อ่าเข้ามามันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
ไม่ผมยิงถังแก๊สได้อยู่
เราอยู่เราอยู่ได้เราไปอีกชั้นหนึ่งป่ะชั้นอีกชั้นหนึ่งอะชั้นสองอะ เหมือนมันจะอยู่ชั้นสองป่ะ
โอ้ข้างนอกโคตรเพียบเลยคุณ
อยากอยู่ชั้นสองอะ
เฮ้ยคนลงมา
อยู่ชั้นสองจริงด้วย
โอ้ยนอ ไม่อยู่
อ๋อไอ้เหี้ยกูตายแก๊สจังหวะนี้
ไหวจริงแกเยอะมาก
เวลาอยู่ชั้นล่างก็ได้มันเหลือสองที่สุดท้ายเอ้ยสามที่สุดท้ายอ่ะอีกที่หนึ่งน่าจะอยู่ข้างนอกแล้วก็ที่แก๊ส
ผมเห็นมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยเราปีนตรงนี้ได้นี่หว่าคุณ
ตอนแรกอะ
ผมได้ยินเสียง
โอ้
อุ้ยเหี้ย ที่หนึ่งแม่งอยู่ไหนวะ
ชั้นสองกับชั้นบนสุด
อ๋อมันอยู่ตึกเดียวกันหมดเลยเหรอสองที่เลยเหรอ
น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะผมว่า
โอ้เบื่อแก๊สจัง
สแปมรัวๆ มีกระสุนช็อตกันแบ่งปะ
ผมอยากไปเล่นฮาวบอยอย่างเลย วงมันบีบตรงนู้นอะไปก่อน เฮ้ย
ได้มึงโดนนี่อ่ะเอาดิ
งั้นผมไปก่อนนะผมไปวางพอร์ต
ผมขยับ ผมขยับมาเล่นขอบล่าง จะน็อกเลยหนึ่งตัวหนึ่งนะ
ผมวางพอร์ตไว้ให้แล้วนะ
โอเค แต่มันจะ drop มาตึกนี้แน่
อุ้ยน็อกหนึ่ง
หลังคาสาม
บนสุดน็อกหนึ่ง
ชุบอยู่
เออทำอะไรไม่ได้ฮะ
มันยิงกันอยู่ข้างบน
ได้ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ยิงไม่ทันเลยมุมนี้พอดีเลย
ตอนที่เดิมแล้ว
น็อกหนึ่งคุณแก๊ส
อ่าอ่าไม่ไม่ต้องขึ้นหรอก
มึงโดนเคเบิล
ลอมลงมา
ปั๊มนะ
เข้าหัวเป็นไงล่ะ ไม่เอา
มัน drop ตัวหนึ่ง แพ้ยงบน แปดห้าห้า ผมยิงกดหลังคาอยู่อ่ะ สองตัว
Time to bind you.
หลังคายังสามอยู่เลยอ่ะ
ข้างล่างชั้นสองตัวนึง
มันมีสองที่เลย
สองที่
ไม่ไหวมาตรงนี้ได้นะ มันต้องลง
drop ละ drop ละ drop
มันมันมันต้องลงมันต้องลงชนกัน
มัน drop ละมัน drop ละ
drop ระดับสองละ drop สาม drop สาม หายแล้วน้องผม
น็อกน็อกสองน็อกสอง
Multiple enemies down. Not so caught with no way out. Enemy killed.
เข้ามาได้ไหม
เดี๋ยวหนึ่งเหลือหนึ่ง เลยไปต้องตัวแล้วไปต้องตัวท้ายข้างบนลงมาละ เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลง นี่นี่
โอ้โหไอ้เหี้ยผมตาย แค่ช็อตกันหมดแล้วด้วยเหลือตัวท้ายนะหนึ่งหนึ่งสไปโร่
นะผมผมผมชนมันเด้อผมชนแม่มันเข้าวง
โดน โดน
My rank increases.
แต้มมาน้อย
A testament to my perfection.
แปดแต้ม